ฮือฮา เลขชุดนี้สุดทึ่ง จุดสามครั้งสามเวลา ตรงกันเด๊ะๆ ชัดๆ จัดไป งวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงบ่ายของวันมาฆบูชา ซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกสี่ ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสี่ วันพระใหญ่วันมงคลดีๆแบบนี้ก็จัดไปอีกหนึ่งแนวทาง ที่เปิดเผยจากพิธีมงคล ในการเคลื่อนย้ายหลวงพ่อองค์ใหญ่ ที่สร้างความฮือฮาให้กับพี่น้องชาวใต้เป็นอย่างมาก เพราะชุดตัวเลขในพิธีที่ได้จากการจุดประทัดสามครั้งสามเวลาในพิธีเดียวกัน ตรงกันเด๊ะๆถึงสามชุด มิหนำซ้ำยังไปตรงกับชุดเคลื่อนย้ายตาปะขาวของพี่น้องชาวอุดรธานีอีก และที่สำคัญตรงกันเด๊ะๆทั้งสามตัว ก็จากข่าวคราวล่าสุดสดๆร้อนๆเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา ที่ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวมงคลดีๆ เกี่ยวกับพิธีเคลื่อนย้ายหลวงพ่อองค์ใหญ่ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่วัดเขาพระทอง ที่ประดิษฐานชั่วคราวไว้ในศาลาเทิดพระเกียรติ ไปประดิษฐานในลานปฏิบัติธรรมชั้นสอง ณ อาคารปฏิบัติธรรมปัญญานันทโลกุตตรวิมุตติธรรม วัดเขาพระทอง ตำบลเขาพระทอง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช และแน่นอนค่ะพิธีมงคลดีๆแบบนี้ ย่อมที่จะเนืองแน่นไปด้วยสาธุชนคนที่รักและศรัทธาเป็นจำนวนมาก และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะหลังจากประกอบพิธีทางศาสนาและขอขมาหลวงพ่อองค์ใหญ่ ซึ่งถือเป็นลำดับขั้นตอนตามความเชื่อของพี่น้องชาวพุทธอยู่แล้ว ก็ได้มีพิธีถอดเปลวพระเกศ เพื่อเริ่มพิธีเคลื่อนย้ายหลวงพ่อองค์ใหญ่ และไม่ลืมที่จะจุดประทัดเฉลิมฉลองจำนวน หนึ่งพัน นัด จากนั้นก็ได้ทำการอัญเชิญหลวงพ่อองค์ใหญ่ขึ้นบนรถกระบะ เพื่อทำพิธีเคลื่อนย้ายจากอาคารเฉลิมพระเกียรติไปยังศาลาปฏิบัติธรรม ซึ่งก็สวยๆชัดๆ ทะเบียนรถกระบะที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายหลวงพ่อองค์ใหญ่ ผอพึ่งคอควาย แปดห้าศูนย์สี่ แน่นอนค่ะ ตามตำรารวมเลขทะเบียนรถ ผอพึ่งคอควายก็คือ แปดสี่ ดังนั้นก็อย่าลืม แปดสี่ แปดห้าศูนย์สี่ และในระหว่างพิธีเคลื่อนย้ายก็ได้มีการจุดประทัดเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยอีกจำนวน หนึ่งพัน นัด และพอรถนำขบวนเคลื่อนที่มาถึงศาลาปฏิบัติธรรม ก่อนที่สาธุชนทั้งหลายจะช่วยกันยกองค์หลวงพ่อลงจากรถ เพื่อเคลื่อนย้ายไปยังชั้นสองของศาลาปฏิบัติธรรม ก็ได้มีการจุดประทัดเพื่อเฉลิมฉลองอีก หนึ่งพัน นัด และแล้วเมื่อสิ้นสุดเสียงประทัดที่มีการจุดทั้งหมด สามครั้งสามเวลา ทุกคนที่ได้เห็นก็ถึงกับตะลึง เพราะเลขปลายประทัดทั้งสามชุดที่มีการเปิดเผย ตรงกันเด๊ะๆคือ เจ็ดหกสอง หนึ่งสอง สาธุค่ะเพื่อนๆ นี่ถือเป็นเรื่องบังเอิญสุดๆ ที่เลขปลายประทัดทั้งสามชุดตรงกันขนาดนี้ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเห็นรูปปลายประทัดแค่ชุดเดียวล่ะ อีกสองชุดทำไมไม่มีรูป เอาเป็นว่าจากแหล่งข่าวที่ปะปะได้มา เขาถ่ายให้ดูแค่รูปเดียวค่ะ แต่คนที่มีโอกาสไปร่วมพิธีเขาบอกว่าตรงกันเด๊ะๆทั้งสามชุด ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ยังยังไม่จบค่ะเพื่อนๆ เพราะถ้าเพื่อนๆจำกันได้ เลข เจ็ดหกสองหนึ่งสอง จากปลายประทัดในพิธีนี้ ถือว่าบังเอิญสุดๆ ที่ไปตรงกับชุดเลขทะเบียนรถแห่ตาปะขาว เพื่อนำไปไว้ในศาลาบริเวณข้างบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของวัดศรีสว่างวงศ์ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ซึ่งก็สวยๆชัดๆ คือบอใบไม้หอหีบ เจ็ดหกหนึ่งสอง สาธุค่ะ นี่ถือเป็นอีกชุดที่พี่น้องชาวอุดรเขาขอจัดเต็ม ยังไงเรามาลุ้นกันว่าชุดไหนจะเด็ดจะปัง แต่ยังว่าของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆกับชุดเลขนี้กันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ